เย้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 วันนี้ดูสดชื่นนะน้องแอร์
เอาละค่ะ
ว้าย
ว้าย
หิมะ <laughs> ครับ
โอเค เราจะไป TeaGuesthouse กันใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
พอแอร์ใช้แอปพลิเคชันใน LG Optimus One เนี่ย Google Map Search ดู
อ่า
TeaGuesthouse มันขึ้นมาหลายอันเลยค่ะ แต่ว่ามีอันนี้
คือ TeaGuesthouse นี่มันมีหลายสาขาหลายที่มากใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้คืออันที่ใกล้ๆกับคนที่คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวเราจะลองไปกันแต่ว่า ในแผนที่นี่มันก็ขึ้นว่า TeaGuesthouse นะคะ
ซึ่งเมื่อกี้เราได้วางแผนกันไว้คร่าวๆแล้วเราจะเดินทางกันยังไงดีครับน้องแอร์
เราจะไปด้วยแท็กซี่เพราะว่าดูกระเป๋าเรานะคะ
ครับผม
ใหญ่มากจะเรา subway ต้องเปลี่ยนสถานีหลายสถานีมาก
คือหลายๆคนอาจจะถามว่าอ้าวก็ให้พี่โบช่วยถือสิลองสังเกตว่านี่กระเป๋าผม และนี่คือกระเป๋าน้องแอร์ มันไม่ไหวจริงๆฮะเราไปแท็กซี่สบายๆดีกว่านะ
ใช่ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนนะชัดยังไงเราก็ต้องไปหลงกันบนแท็กซี่
ครับผมถ้า subway นี่ต่อกันยุ่งยากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ประมาณต้องเปลี่ยนสองเส้นด้วยกันก็คือขึ้นลงแล้วก็อยู่บนนั้น
โอ้ย
แล้วก็ลงแล้วไปขึ้นอีกอันหนึ่งนะคะ
<laughs>
ด้วยกระเป๋าแบบนี้นะกับกระไดหลายๆสิบขั้น
ครับ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วแหละแล้วก็อีกอย่างก็คือค่าแท็กซี่ที่นี่ถือว่า
ใช่ ไม่แพงมาก
ราคา พอไหวใช่ไหม
น่าจะเริ่มต้นที่
ห้าสิบหกสิบบาทป่ะ
อืม เริ่มต้นที่ประมาณห้าสิบบาท
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป check out ของ
เรามีนี่แล้
นี้ก่อน
ว
อ่าโอเคโอเค
เอ
ไปงั้นเราลุยเลยดีกว่า
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไหม